มิเกล อาร์เตต้าออกมาเปิดใจแบบไม่ปิดบังเลย หลังอาร์เซนอลทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซ 2-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ปืนใหญ่ทำพลาดแบบไม่น่าให้อภัย โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่เสียประตูแบบไม่น่าจะเสีย ตอนนั้นอาร์เซนอลกำลังนำอยู่ 2-1 แล้วก็ใกล้จะคว้า 3 แต้มสุดสำคัญได้อยู่แล้ว แต่ดันมาเสียจากจังหวะพลาดของวิลเลียมซาลิบาทำให้ชองฟิลิปมาเตต้าหลุดเข้าไปชิปบอลแบบเหนือชั้นจบเกมเสมอ 2-2 ชนิดที่แฟนปืนถึงกับกุมขมับ ผลเสมอในเกมนี้ทำให้อาร์เซนอลเก็บเพิ่มได้แค่แต้มเดียวมี 67 คะแนนตามหลังลิเวอร์พูลถึง 12 แต้ม และที่น่าหนักใจกว่านั้นคือหงส์แดงต้องการแค่ 1 คะแนนจาก 5 เกมสุดท้ายก็จะการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที หลังจบเกมอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาว่า เราทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานในวันนี้ ต้องยกเครดิตให้คริสตัลพาเลซด้วยพวกเขาทำให้เราเล่นยากจริงๆ เราเสียบอลกันง่ายและเล่นช้าในหลายจังหวะ ผมผิดหวังมาก เขายังเสริมด้วยว่า เรามีนักเตะหลายคนที่ใช้งานไม่ได้ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบต่อฟอร์มโดยรวมแต่เราก็ต้องทำให้ดีกว่านี้ เราพยายามไม่ให้ทีมโฟกัสเรื่องอื่นโดยเฉพาะเกมเจอเปแอสเชในแชมเปี้ยนลีก และเขาก็พูดตรงๆเลยว่า วันนี้เราไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเราดีพอจะชนะ เรามีเวลาพักเยอะก็จริงแต่ความผิดพลาดแบบนี้มันทำให้ทุกอย่างพัง มันคือส่วนหนึ่งของฟุตบอลตอนนี้เรายังเหลืออีก 6 เกมที่สำคัญมากและเราต้องดึงพลังกลับมาให้ได้ เรียกได้ว่าเจ็บสุดๆสำหรับแฟนปืนโต เพราะจากที่เคยมีลุ้นแชมป์เต็มตัวตอนนี้โอกาสเริ่มริบหรี่ลงเรื่อยๆแล้ว แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ